สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราจะมากับรถยนต์อีกหนึ่งคันที่เป็นรุ่นสุดพิเศษเลยนะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหายากเลยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาผลิตออกมาเป็นจำนวนจำกัดในปี 2013 นั่นเองนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 3.0 รุ่นท็อปตัว V นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้คุณลูกค้าจะเห็นว่าเขาเป็นสีพิเศษ เพราะว่าเขาผลิตมาในช่วงของรุ่น 50 ปีของ Toyota นั่นเองนะคะ และโฉมตัวนี้เองเนี่ยก็มีน้อยมากๆคุณลูกค้า ส่วนคันนี้ตัวรถเนี่ยต้องเรียกว่า ปีประมาณนี้ 2013 แต่สีทุกชิ้นของตัวรถคันนี้นะคะ ยังเป็นสีเดิมจากป้ายแดง ฟังไม่ผิดเลยคุณลูกค้าตอนที่หญิงซื้อเข้ามาเนี่ยหญิงยังไม่อยากเชื่อเลยนะ ก็อย่างที่บอกตอนนี้ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ ใช้เครื่องมือในการวัดค่าสี พอมาวัดค่าสีเนี่ยรถยนต์คันนี้ติดสีเดิมทุกชิ้นเลยคุณลูกค้า ซึ่งหญิงบอกเลยว่าปี 2013 เนี่ยโดยปกติแล้วที่เจอมาเลยนะ รถยนต์ต้องทำสีรอบล่างแทบทุกคันเลยนะคะ สมมุติว่ารถ100 คัน อาจจะมีสัก 10 คันที่ไม่ได้ทำแต่คันนี้เป็น1ใน 10 ในนั้นเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีเดิมๆแล้ว อยากให้กล้องมาจับใกล้ๆมาก เพราะว่าถึงแม้จะเป็นสีเดิมนะคุณลูกค้าแต่ตัวสีของเขาเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีไม่มีคือแทบไม่เห็นรอยสะเก็ดหินเลย ซึ่งปีปกติ Toyota Fortuner เนี่ยเขาจะเป็นรถที่มีความสูงนิดนึง เวลาที่เราขับบนถนนเนี่ยก็โอกาสโดนสะเก็ดหินเยอะมากนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่มีเลยนะ ถัดมา นี่ก่อนเลย พอดูเรื่องสีเสร็จ ภาษีพรบนะคะ หมดต้นปีก็อันนี้นะคะ เราก็จะแถมฟรีภาษีพรบให้อีก 1 ปีนะคะ ก็จะหมดอีกทีหนึ่งในปีหน้าเลย 2567 นั่นเองนะคะ ล้ออัลลอยของเรานะ คุณลูกค้าก็เป็นสเปคเดิมจากศูนย์โตโยต้าเช่นเดิมเลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษเนี่ยแม็กเขาจะเป็นเขาเรียกว่าไงเขาจะมีความเป็นรุ่นของเขาเนาะคันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะคะ คันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วก็ ต้องบอกว่า ถึงแม้คันนี้จะเป็นปี 2013 นะคุณลูกค้า โดยปกติรถปีประมาณเนี้ยพอลูกค้าใช้รถไปประมาณสัก 3 ปีแสนโลเสร็จเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าศูนย์แล้ว เพราะว่าเวลาเข้าศูนย์เนี่ยศูนย์เขาก็จะให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนตามระยะกฎเกณฑ์ของเขาเพราะเขาจะมีรอบว่าที่150,000ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างที่160,000ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ารถยนต์คันนี้ เข้าศูนย์ตลอดเลยแล้วก็เปลี่ยนตามระยะศูนย์ทุกอย่างเลยนะคะที่สำคัญนะคันนี้ยังเป็นรถบ้านมือเดียวนะปกติปีประมาณนี้นะอย่างน้อยๆเลยนะต้องมี2มือหรือ3มือนะคะน้อยๆเลยนะส่วนถ้าไม่น้อยที่เคยเจอนะประมาณ5มือคุณลูกค้าซึ่ง5มือเนี่ยไม่รู้แล้วว่าประวัติเนี่ยเป็นยังไงไหมแท้ไหมประวัติจริงไหมนะ เรามาดูกันบ้าง คันนี้นะคะมีคู่มือ book service มีคู่มือการใช้รถมีเอกสารให้ครบคันหมดเลยเนาะมีเล่มของ Toyota นะคะแล้วก็คันนี้ไปเช็คประวัติที่ศูนย์ Toyota มาให้แล้วก็คือมีประวัติการเข้าศูนย์นะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปตอนนี้ยังเป็นรถสีเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงไม่ได้พาดูตะเข็บเยอะนะเพราะว่าตะเข็บเดิมทั้งคันประตูเนี่ยไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะแล้วเนี่ยให้ดูภายในห้องโดยสารนิดนึงภายในห้องโดยสารคุณลูกค้าจะเห็นว่าตัวเบาะเนี่ย ไม่มีรอยขาดนะตัวเบาะอยู่ในสภาพใหม่มากเพราะว่าเจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาใช้ดูแลรักษามากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาใช้ในเมืองนะ คันนี้เจ้าของคนเดิมก็คือเน้นใช้ในเมืองเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็รถยนต์คันนี้เนี่ย สภาพกริบมากๆจริงๆนะคะใครหารุ่นนี้อยู่นี่หญิงแนะนำเป็นคันนี้เลยเนาะ แล้วก็ยางเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นยางใหม่อยู่นะเพราะว่าเนี่ยที่กล้องจับนะคะจะเห็นเลยว่าดอกมันยังเต็มๆอยู่เนาะ
ประมาณ2 ปี
อันนี้หญิงอันนี้คิดว่าน่าจะใช้ได้อีกประมาณสัก2ปีได้นะคะแล้วก็ตัวแม็กคันนี้
มันจะออกเป็นสีเทาๆไม่ใช่บอลนะ
คือเขาเป็นมีความแบบว่าสีเขาอะจะเป็นออกเทาๆหน่อยนะคะถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยเขาจะเป็นออกสีเงินเงินสีบอลเงินนะคะแต่ว่าพอเป็นรุ่น50ปีเนี่ยเขาจะเป็นออกเฉดสีเทานั่นเองนะคะคันนี้กุญแจเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็กุญแจมีครบให้2ชุดเลยนั่นเองนะคะแล้วก็
สีเงิน สีบอลสว่าง
นี่รุ่นพิเศษก็จะต้องมาพร้อมด้วยไฟท้ายสีใสแบบนี้นะคะ 3.0 นี่เลย รุ่น 50 ปีนะคะเป็นรุ่น 50 ปีตัวท็อปตัว V นั่นเอง คันนี้รถสวยเลยนะเพราะว่าปีประมาณนี้สภาพแบบนี้หาแทบไม่ได้แล้วนะคุณลูกค้า ซึ่งปีประมาณนี้หญิงบอกเลยที่เจอส่วนใหญ่นะปี 2013 เนี่ยส่วนใหญ่วิ่งประมาณแบบ 300,000 โลอะไรประมาณนี้ 300,000 กว่าถ้าเป็นไมล์แท้นะต้องบอกงี้ก่อน ถ้าเป็นไมล์ไม่แท้ก็ต้องแล้วแต่ว่าสภาพรถก็ต้องอันนี้ก็ต้องดูกันเอาเองเนาะแต่ว่าคันนี้ก็เป็นไมล์แท้นะคะเพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวแล้วเขาเช็คศูนย์ทุกระยะเปลี่ยนตามศูนย์ทุกระยะเลยนะ ตะเข็บกับเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้หญิงไม่ได้พาดูเยอะนะเพราะว่าตัวรถคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรถติดสีเดิมๆประตูเดิมทุกชิ้นนะคะฝาท้ายเดิมฝากระโปรงเดิมหมดภายในห้องโดยสารเนี่ยสวยกริบไม่มีริ้วรอยตัวเบาะไม่มีขาดเลยนะคะตัวเบาะไม่มีขาดเลยอยู่ในสภาพดีรุ่น50ปีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มพามาดูตอนหลังกันบ้าง เราพามาดูเบาะฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ว่าสภาพภายในห้องโดยสารของฝั่งนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวเบาะเนี่ยฝั่งนู้นก็ไม่มีร่องรอยขาด ฝั่งนี้ก็ไม่มีร่องรอยขาดเนาะคุณลูกค้าแล้วก็แผงประตูอะไรเงี้ยคือยังอยู่ในสภาพดีหมด วันนั้นลูกค้ามา turn นะ คือเบาะภายในห้องโดยสารเนี่ย ขาดหมดเลย เนี่ยอันนี้คือแถวหลังเห็นไหมแถวหลังคือไม่ได้ใช้เลย เบาะตึงมาก ตอนที่พี่เขาเอามา turn เนี่ย คือตอนหลังคือแขวนไว้เลยนะ แล้วก็ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าเบาะตอนหลังไม่ได้นั่งเลยนะคะ แต่ว่าเบาะตอนหน้าที่นั่งเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยการขาดเลยนะ ถ้าเป็นรถใช้งานเยอะๆแล้วไม่ค่อยรักษาเนี่ยหญิงบอกเลยว่าอายุการใช้งานของตัวเบาะหนังเนี่ยเขามีอายุการใช้งาน ตัวหนังเนี่ยมันจะขาดแน่นอน อันนี้เดี๋ยวให้ดูเบาะคนขับก่อนที่หญิงจะขึ้นไปนั่งเนาะ เห็นไหมเบาะอยู่ในสภาพดีนะคะแล้วก็ให้มาเป็นตัวเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยนะ ปกติเนี่ยเบาะตรงเนี้ยขาดกระจุยกระจายหมดอะ อันนี้ไม่ขาดนะ เนี่ยให้ดูสภาพแต่ว่ามีย่นๆตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นหนังนะคะ แต่ว่าไม่มีการขาด เดี๋ยวหญิงขึ้นไปสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อน คันนี้เป็นรุ่นท็อปก็มีพวงมาลัย multifunction ให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวออปชันเนี่ยก็มาครบคันหมดแล้ว มีประวัติการเข้าศูนย์ แล้วก็คันนี้นะคะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 2 2 2 4 2 3 2 นะคะ แล้วก็ น้ำมันเครื่องเนี่ยยังใช้ได้อีกประมาณ 5,000 กิโลนะคะ ไปเปลี่ยนอีกทีก็ประมาณ 228 นั่นเองนะคะ หน้าจออะไรก็คือมาครบคันของเป็นตัวรุ่นท็อปสุดของปีนั้นๆแล้วนะคะ แล้วก็นี่ให้ดูอุปกรณ์ด้านข้างนิดนึงในเรื่องของตัวสวิตช์นะคะ ในเรื่องของ Security ก็มาครบคันหมดแล้ว ที่ปรับกระจกมากันหมดแล้วนะคะ คันนี้ยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ 3.0 นั่นเองนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner 3.0V ปี 2013 หญิงย้ำรุ่นให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์เป็นรุ่นพิเศษ 50 ปีด้วย แล้วก็สภาพรถอย่างที่หญิงแจ้งเลยนะ ตัวรถติดสีเดิมๆนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่หญิงแนะนำเลยนะ คันนี้รับประกันเรื่องไมล์แท้ให้เลย แล้วก็สภาพตัวเบาะสภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปในตอนคลิปตอนต้นเลยนะคะ คราวนี้เรามาถึงในส่วนของราคากันบ้างคุณลูกค้า คันนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่เพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ หลังจากฟรีดาวน์แล้วคันนี้จะผ่อนอยู่แค่โดยประมาณ 11,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ยก็จะไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7%นะคะ ก็คือเป็นราคาพิเศษที่ 649 ได้เลยนั่นเองนะ แล้วก็อย่าลืมนะใครที่อยู่ใกล้ร้านหญิงนะ ร้านหญิงตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนะคะ ห่างจาก 2 จุดเนี้ยโดยประมาณ 400 เมตร ห่างจากเดอะมอลล์บางแคโดยประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากสายใต้ใหม่โดยประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ก็แวะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับกันได้เลยนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไกลหรือไม่สะดวกขึ้นมาดูรถนะ สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะคะทำเรื่องมัดจำล็อกรถ หลังจากมัดจำล็อกรถ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ยังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็อย่าลืมทักกันมาสอบถามกันได้เลยนะ วันนี้หญิงไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย